สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามาอยู่ในรหัสพี่กายกัน แล้วคือพี่กายซีแรงมาก เดี๋ยวเราจะเอารหัสพี่กายไปรีแรงกันนะ ไปกันเลย ลงตรงไหนดีนะ ไปลงพีคแล้วกัน คนเยอะดี เอาละได้เวลาหาระเบิด นี่ไง เจอระเบิดแล้ว มา เรามาหามุมปาระเบิดกันดีกว่า เอาละหนึ่งสองสาม ตุ้มเพื่อ เรียบร้อย มาดูกันว่าจะลบสักเท่าไหร่เชียว โห ลบแค่สามสิบหกเอง ไม่เป็นไร อย่างน้อยก็ได้ถือไว้รีแรงได้แกล้งแล้วกัน ถ้าทุกคนอยากให้บีมเอารหัสพี่กายไปทำอะไรอีก ลองคอมเมนต์บอกบีมหน่อยนะ คอมเมนต์กลับมาเยอะๆนะ